โรซี่เจ้าจองอย่างนั้นหรือ
ค่ะไม่ไม่ไม่ข้ารู้จักเขานิดหน่อย
โอ้แต่พี่ชอบ
ไม่ไม่ไม่
เด็กหรือ
ไอ้ทายโรซี่
ไม่ไม่ไม่เขามีคู่หมั่นอยู่แล้วแต่ข้ารู้จักเขานิดหน่อย
ไม่ คุ คู่มั่นเจ้าไม่
เขาก็น่าจะมีคู่หมั่น
คู่มั่นเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่เกี่ยวกันสิ
โอ้ท่านพี่แย่มาก ท่านจรแย่มาก
ท่านไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน
เปล่า ข้าไม่ได้มี
ท่านจรท่านแย่มาก
ฮะ คู่มั่นนางไม่ได้อยู่
นี่เลย ทำ
มองซ้าย
ที่นี่
นิสัยแบบนี้ยิ่
ก็ท่านจร
ความห่างอะ
งตรงกับสิ่งที่นางต้องการเลย
ฮะ
ใช่จ้ะ
จริงหรือ
นางต้องการคนมีเล่ห์เหลี่ยมนิด
ใช่จ้ะใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ตายเถอะ
ๆซื่อตรงแต่มีเล่ห์เหลี่ยมใช่นางบอก
อือฮึ
เล่ห์เหลี่ยมของข้ามันเป็นเล่ห์เหลี่ยมแบบหลอกๆนะใช้กับ เพื่อแกล้งคนแค่นั้นนะ
โอ้นางชอบคนขี้เล่นใช่ไหม
ใช่จ้ะ
บางเวลา
นี่ไง
ใช่
บางเวลาไม่ใช่ตลอด
บางครั้ง
ท่านจรอีกแล้ว
ใช่
ความเป็นผู้ใหญ่
แล้วก็ชอบคนเป็นผู้ใหญ่
ใช่จ้ะ
มีความรู้นิดๆแต่ก็ขี้เล่นใช่
อืม
ใช่จ้ะ
แต่ บางครั้งข้าก็